ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระศิรโชโตด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกวัดด้วยความเคารพ เจริญธรรมมายังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์อุบาสกอุบาสิกา ญาติธรรมท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนธรรมสวัสดีครับ ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคมอำเภอพังโคน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษา การปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุ่ย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร รายการธรรมะสบายใจออกอากาศตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ญาติธรรมท่านผู้ฟังสามารถแจ้งผลการรับฟัง แสดงความคิดเห็นและสนทนากับผู้ดำเนินรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานพุทธสมาคมวันนี้ก็มีกระผมพ่อสันติดำเนินรายการวันนี้ก็ เป็น วันพระนะเป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสอง วันนี้ มาเข้ารายการสด ช้านะช้าเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางนะก็ รถจักรยานยนต์ยางแบนนะยางแบนก็ยังโชคดีว่าอยู่ระหว่างการเดินทาง อยู่หน้าวัด อยู่หน้าวัด ดอนม่วงไข่นะวัดดอนม่วงไข่วัดที่ คุณแม่ชี คุณแม่ชี ลำดวน ท่านอยู่นะครับก็อยู่ตรงนั้น ดีว่ามี ร้านซ่อมไม่ห่างนะประมาณสักสองร้อยเมตรก็ได้บดยาง <laughs> ขี่บดยางมาปะยังไงก็ไม่ทันนะไม่ทันก็เลยยังไง ช้าดี มาช้าดีกว่าไม่มาก็ สิ่งที่อยากจะ กราบเรียนให้ทราบนะก็คือเรื่องของกิจกรรมสำคัญก็คือกิจกรรมที่จะถึง ในวันที่หนึ่ง และสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ก็คืองาน ทอดกฐิน ทอดกฐินสามัคคี ประจำปี ที่วัดป่าบ้านสร้างขุยนะหลังจากที่ ในสายในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระศิรโชโตได้ทอดถวายไปแล้วสามวัดนะ ประกอบไปด้วย ที่วัดป่า ทรัพย์สมบูรณ์นะต่อมาก็วัดป่า ศรีจันทร์นะ ต่อมาก็ วัดป่าสุขสวัสดิ์อุดมธรรมมาลงสุดท้าย ที่วัดป่าสร้างขุยในวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในขณะเดียวกัน ก็จะมีทอดผ้าป่าน้อยหรือผ้าป่าต่ออายุสถานีซึ่ง เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกเดือนนะทุกเดือนเดือนนี้ก็ประจบ ประจบเหมาะพอดีพอเหมาะพอดี มาตรงกับวันทอดกฐินพอดีเพราะฉะนั้นจึงมีบุญมีบุญใหญ่อยู่สอง สองกิจกรรมสองงานนะท่านสามารถที่จะเลือกทำบุญได้หรือจะ เลือกทำบุญได้ทั้งสองวัดมากบ้างน้อยบ้างก็ตามแต่ศรัทธาไม่มีการเรี่ยไรนะไม่มีการบอก เอ่อ บอกในลักษณะว่า เป็นเป็นรายบุคคลอยู่ที่ความสมัครใจจะมากจะน้อยหรือท่าน มีมือเปล่าท่านก็จะสาธุนะอนุโมทนาสาธุแล้วก็ ทำงานเรียกว่าทำงานจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันในวัด ช่วยกิจกรรมในวัดก็ถือว่าเป็นบุญบุญกิริยาวัตถุเนี่ย มีสิบประการ อโนอโน อโมทนาบุญก็เป็นบุญ บริจาคทรัพย์ก็เป็นบุญ การที่เรา ใช้กำลังกายกำลังใจเนี่ยมาช่วยงาน ในทางพระพระพุทธศาสนา การทำความสะอาดศาลาวัดการช่วยในการเตรียมงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะ ก่อให้เกิดบุญอยู่แล้วนะ ยิ่งเราภาวนาเป็นเนี่ยภาวนาจนเกิดความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิเนี่ย ทำบุญอะไรก็จะเป็นบุญธรรมเป็นบุญที่เป็นธรรม เป็นธรรมะ เนี่ยเป็นธรรม ที่ไม่เป็นเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ยังไม่หมดกิเลสเนี่ย ทำบุญก็ยังมีตัวตนอยู่แต่รู้ว่า ทำบุญแล้วให้เป็นบุญกรรมหรือเป็นบุญธรรมสามารถเลือกได้ ก็เฝ้าสังเกตนะเฝ้าเฝ้าสังเกตกิจกรรมที่ทำอยู่ เช่นการที่เราเรามาร่วมงานเรามาช่วยงาน งานเตรียมงานก็ตามเนี่ยงานที่เรามีส่วนร่วมจิตอาสาอย่างเช่นที่กระผมกำลังเดินทางจะเข้ามา ที่วัดเนี่ยนะครับอยู่ตรง หัวถนนติดติดถนนนะที่ป้ายทางเข้าเนี่ยก็จะมีอุบาสกนะนำโดยพ่อชาญเนี่ยกำลังติดธงทิวอยู่นะมีธง พระธรรมจักรแล้วก็ธงชาติไทยเพื่อเป็นนิมิตเครื่องหมายว่าที่ ณที่แห่งนี้นะ ที่รายเป็นรายไปตามรายทางที่จะเข้าสู่วัดเนี่ยก็จะเป็นนิมิตว่าเป็นเครื่องหมายว่า มีกิจกรรม ทอด กฐินนะซึ่งจะมีขึ้น ในวันสองวันที่จะถึงนี้นะครับก็คือ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ถึงวันที่สองพฤศจิกายนวันรวม วันที่หนึ่งนะวันเสาร์ที่หนึ่ง พฤศจิกายนแล้วก็ทอดถวาย ในวันที่สอง ในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานที่จัดขึ้นเนี่ยกิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นไปเพื่อการศึกษา เป็นไปเพื่อการสงเคราะห์ ทำให้เราเนี่ยเกิดสติปัญญาเพราะว่ากิจกรรม ที่เกิดขึ้นเนี่ย พจน์วัดรูปแบบพิธีกรรมต่างๆมหรสพก็เป็นมหรสพทางวิญญาณ แทนที่จะเป็นหนังเป็นละครเป็น หมอลำ ฉายหนัง กลางแปลงอะไรอย่างนี้จะไม่มีนะ ในสายของวัดป่าบ้านสร้างขุยเนี่ยจะเป็น ประเพณีที่จัดขึ้น เป็นกฐินเป็นผ้าป่า ปลอดอบายมุข เนี่ยเป็นหลักนะครับเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยคนที่มีมาร่วมงานเนี่ยได้ทั้งบุญได้ทั้ง ได้ทั้งทานบุญทานการกุศลได้หมด ทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ย ฟังธรรมะมามาก ติดตาม รับฟัง เสียงเทศเสียงธรรม ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราก็จะเกิดปัญญาในระดับหนึ่งว่าการทำบุญเนี่ย ถึงไม่เอาบุญก็จะได้บุญก็จะเป็นบุญ โดยไม่ต้องเรียกร้องหา นะโดยไม่ต้องเรียกร้องว่าจะได้บุญหรือไม่ได้บุญคนที่ทำความดีเนี่ย จะเป็นการบริจาคปัจจัยบริจาคสิ่งของ จะเป็นผลไม้จะเป็น เอ่อเครื่องกฐินจะเป็นบริวารกฐินก็ตามเนี่ยล้วนเกิดจาก ความตั้งใจเนี่ยความตั้งใจที่เป็นบุญนี่แหละ แต่มากกว่านั้นก็คือคนที่มีพื้นฐานของปัญญาสัมมาทิฏฐิจะได้ละกิเลส ได้บุญด้วยได้ละกิเลสด้วย เป็นไปเพื่อพระนิพพานเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาตนเองให้ ก้าวผ่านหรือว่าก้าวไปสู่ความดับทุกข์คือพระนิพระนิพพานได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่เราได้ ไปร่วมงานกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยน้อยวันน้อยเรียกว่า น้อยแห่งนะวัดก็ตามสำนักสงฆ์ก็ตามที่จัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาขึ้นเนี่ย ถ้าจะกล่าวเนื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เน้น เน้นดับทุกข์ไม่ใช่การศึกษาธรรมะเพื่อเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพาน แต่ที่วัดป่าบ้านสร้างขุยเนี่ยโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศิลโชโตท่านจะเน้นเป็นพิเศษ ถ้าใครมีสติปัญญามาก ได้ทำบุญด้วย ได้ ทำกุศลด้วย คุณงามความดีไม่หนีไปไหนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีมีการมีพื้นฐานของสติปัญญาในทางธรรมเนี่ยเราได้ละกิเลส มีเป้าหมาย เพื่อ ความดับทุกข์เพื่อพระนิพพาน เนี่ย สูงสุดก็คือ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราเป็นศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้าเราติดตามฟังเสียงเทศเสียงธรรมมานานพิจารณามานานฝึกฝนมานานเราจะเห็นเส้นทาง ที่ เดินไปสู่ความดับทุกข์ได้ ท่านจะ สว่าง ในหัวใจเนี่ยจะสว่างในจิตในใจเห็นเส้นทางที่เรียกว่าไม่อึมครึม ไม่อึมครึมแล้วก็ไม่ ไม่ตั้งคำถามว่าจะเดินอย่างไรมีเป้าหมายคือพระนิพพานคืออย่างไรจะไม่สงสัย เพราะการปฏิบัตินี้จะเห็นเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเดาๆนะเช่นการ สวดมนต์ไหว้พระว่าถ้าสวดมนต์แล้วเนี่ยอาจจะได้บุญไหม สวดมนต์แล้วเนี่ย เทวดาจะมาสรรเสริญไหมเทวดาจะมายกมืออนุโมทนาสาธุหรือไม่ คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมพระสงฆ์จะเห็นบุญคุณเราไหม จะมาดลบันดาลประทานพรให้เราไหมไม่มี จะไม่หวังอย่างนั้น จะไม่หวังอภินิหาร นะจะไม่หวังอภินิหารหรือความพิเศษในพระพุทธศาสนา นอกจาก นะปาฏิหาริย์แห่งสติและปัญญา คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น จากการศึกษา จากการเรียนรู้จากการทำความเข้าใจใคร่ครวญพิจารณาอย่างแยบยลแยบคาย แล้วปฏิบัติ ไปตาม สิ่งที่เห็นสิ่งที่เข้าใจคือสัมมาทิฏฐิเนี่ย จะเป็นตัวบอก จะเป็นตัวนำเสนอจะเป็นสติเป็นปัญญาเป็นสมาธิ ที่น้อมไปสู่ความดับทุกข์น้อมไปสู่พระนิพพานนั่นเอง ไม่ใช่เรื่องที่ เราจะ เข้าใจไม่ได้หรือจะ อยู่ไปเดาๆไปทำความเข้าใจไม่กระจ่างแจ้งก็ยังตั้งคำถามอยู่อันนี้คือเราก็ยังไม่เห็นทางที่ชัดเจน แต่ถ้าหากว่าเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิเมื่อไหร่ท่านจะ เรียกว่า เส้นทางสว่างไสว เห็นชัดเจนว่าการก้าวเดินไปสู่ จุดสูงสุดของการศึกษาก็คือความ พ้นทุกข์หรือพระนิพพานเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วจะชัดเจน อ่าจะชัดเจนแล้วก็มองเห็นอยู่ นี่เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้ไปสู่ ความรู้ความเข้าใจ และเข้าถึงการปฏิบัติได้อย่างไม่มีการเคลือบแคลงสงสัย นะแล้วก็ไม่ไม่มีคำถาม เอ๊ะใช่ไหม เอ๊ะอย่างนี้ตึงยังไงหรือเอ๊ะอย่างนี้เราถึงไหนอย่างไรตั้งคำถามแล้วท่านก็จะได้คำตอบ ด้วยสติด้วยปัญญา เพราะพื้นฐานของสัมมาทิฏฐินี้จะตอบ จะตอบคำถามตัวเองได้ นะจะตอบคำถามตัวเองได้ และการที่ พูดธรรมะนำเสนอธรรมะเนี่ย จะไม่เรียกว่าเอ่อพูดไปตั้งคำถามไปไม่แน่ใจไม่ใช่อย่างนั้น สัมมาทิฏฐิเนี่ยจะชัดเจน จะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำโดยไม่ละอาย ไม่ละไม่อายปากพูดง่ายๆในภาษาง่ายๆนี่แหละไม่อายปากแต่ใครจะเชื่อ ใครจะศรัทธา ใครจะ เอ่อเกิด ความรู้ความเข้าใจแล้วก็เห็นเห็นด้วยกันเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านนะเป็นเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นความรู้ส่วนตัวอ่าเป็นสติสมาธิปัญญาที่ท่านพัฒนามาถึงตรงนี้แล้วท่านก็จะเห็นเห็นด้วยกัน คนที่เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิหรือท่านใดก็ตามที่มีเอ่อเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าก็ตามคุณแม่ชีแม่พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาก็จะเห็นเหมือนกัน เห็นเหมือนกันปฏิบัติเหมือนกัน เพียงแต่แต่ละท่านแต่ละคนอยู่ในเพศภัยเรียกว่าเพศภาวะ ของความเป็นนักบวช นะนักบวชในในส่วนของพระคุณเจ้าก็ตามในส่วนของคุณแม่ชีก็ตามคุณแม่พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาก็ตามเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เพศภาวะ พื้นฐานของความเข้าใจที่เราเอ่อประกอบด้วยการฟังฟังแล้วเกิดการพิจารณาใคร่ครวญเนี่ย สามารถพัฒนาตนเองได้จนเกิดความรู้ความเข้าใจ และฝึกฝนตัวเองในมันในการที่ มันเจริญสติ ให้เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เนืองๆเนี่ย และทีนี้ปัญญาก็จะเกิดสมาธิก็จะเกิด นะแล้วประกอบกับการที่เราเฝ้าฟัง พระธรรมเนี่ย ไม่ต้องหลายอาจารย์เนี่ยเข้าใจแค่อาจารย์เดียวก็เหมือนเข้าใจทุกอาจารย์นั่นแหละ เราจะบอกว่าท่านเอาพระสูตรมาสอนไหม หรือท่านเอาพระนิพพระอภิธรรมมาสอน หรือท่านเอาพุทธวจนะหรือเอาพุทธพจน์มาสอน ไม่จำเป็นต้องจะไปต้องไปถามหา เพียงแต่เมื่อเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิสามารถเอามาใช้ได้ต่อหน้าต่อตา ตรงนี้เป็นเรื่องที่ มันเมื่อท่านเกิดขึ้นท่านจะหายสงสัยว่าท่านจะปฏิบัติอย่างไร ในเพศภาวะของความเป็น เป็นฆราวาสญาติโยมเหมือนกระผมเนี่ย นะแล้วขั้นอื่นที่มาอยู่วัด ท่านมาอยู่วัดท่านเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นคุณแม่ชีแม่พราหมณ์เป็นอุบาสกถ้ามีพื้นฐานของปัญญาสัมมาทิฏฐิ ท่านจะไม่ตั้งข้อสงสัย ท่านก็จะปฏิบัติไป ถึงการปฏิบัติเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ แล้วก็ อุบาสก ท่านเตรียมงานนะแล้วก็ มีการขุดตอไม้ ออกไปแล้วท่านก็เตรียมที่จะ เทพื้นนะเทพื้นข้าง โรงครัว เพื่อ ให้เกิดความเรียบร้อยเวลาใช้งาน ตอนนี้ท่านกำลังเร่งมืออยู่ ถ้าหากว่าในขณะทำงานถ้าเรามีพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันได้ละมันได้ละกิเลส ได้ละกิเลสละตัวตนละอุปทานขันธ์ การทำอะไรเนี่ยเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นไปเพื่อการดับตัวตน มันจะเห็นสังขารการปรุงแต่งของจิต มันจะเห็นความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ และโมหะ เห็นแล้วเนี่ยจะเกิดการปฏิบัติเพื่อละวางตัวตนที่เกิดขึ้นไปกับขณะขณะว่าเรา เราทำ เรา กำลังผสมปูนเรากำลังลาดปูนเรากำลัง ปรับพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะเห็นหมดว่าไอ้ความเป็นเราที่เกิดขึ้นกับกิจกรรมที่ทำอยู่เนี่ย มันจะสร้างตัวตนอยู่ตลอดทีนี้เนี่ยการสร้างตัวตนเนี่ยเราจะต้องเห็นว่าโอ้มันกำลังทำงานอยู่กิเลสเนี่ย มันหลงเข้าไปยึดอยู่ ท่านจะแยกออกหมดว่าระหว่าง จิตเนี่ยระหว่างจิตที่รู้ตัวเนี่ยรู้ขณะเนี่ย แล้วเจตสิกคือเครื่องปรุงแต่งจิตเนี่ยที่เต็มไปด้วยกิเลส เอ่อ เต็มไปด้วย กาม ตัณหาราคะต่างๆ จะเกิดขึ้น เรียกว่าเจตสิกเนี่ย ที่เราไม่สามารถจะแยกย่อยได้ถ้าเราไม่เกิดปัญญาในทางธรรมจิตคืออะไรเจตสิกคืออะไร รูปคืออะไร เนี่ยเราจะศึกษาเรียนรู้ไปกับขณะขณะพิจารณาไปกับขณะขณะและในขณะเดียวกันก็ปล่อยวางสังขาร คือการเข้าไปยึด ว่ากายนี้ใจนี้เป็นเราของเราท่านจะชัดเจนท่านจะแจ่มแจ้งในจิตในใจในการปฏิบัติเนี่ย เป็นเรื่องที่ เกิดมาชาติหนึ่งถ้าเราเห็นอย่างนี้นะผมว่ามันมากกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่ง นะการได้เกิดใหม่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใครก็จะทำความเข้าใจแล้วได้ปฏิบัติ ตามทางมรรคทุกท่านทุกคนไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องศึกษาให้มาก ในโอกาสที่จะเกิด ที่จะมีกิจกรรมสำคัญเนี่ย การมาร่วมกิจกรรมการที่มานอนค้างคืนแล้วมาร่วมฟังเสียงเทศเสียงธรรมกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่จะเสริมเติมปัญญาให้เกิดขึ้น นะคนที่ฝักใฝ่ในการฟังธรรม ธรรมที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพานเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจ ก่อนนี้ท่านอาจจะไม่ชัดเจนวัน ที่จะถึงนี้เนี่ย ในเสาร์อาทิตย์นี้ท่านมาร่วมกิจกรรมทอดกฐินนะอาจจะเกิด ปัญญาสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นก็ได้ ท่านจะเห็นเช่น เส้นทางสู่พระนิพพานอย่างชัดเจน นะครับ กิจกรรม กฐินในครั้งนี้ก็จะมีโรงทานขออนุญาตอ่านชื่อโรงทานนะครับในวันที่หนึ่งนะโรงทานวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโรงทานขนมจีนโดยคุณครูพานุมาตรฟองอ่อน วันที่สองพฤศจิกายน โรงทานโรงทานก๋วยจั๊บ คุณเจติ๊ก สุดารัตน์ภูหนองโองบ้านดุง วันที่สองพฤศจิกเช่นเดียวกันโรงทานข้าวจี่นำโดย คุณ แม่แม่ยุพินอุปสัยบ้าน ห้วยแสงพร้อมคณะนะครับ วันที่สองพฤศจิกายนเช่นเดียวกันในวันอาทิตย์นะครับขนมปัง เค้กแตงสดคุณมณีวรรณอัฐขันธ์วันที่สองพฤศจิกายน วันทอดกฐินนะครับ มีโรงทานไอศครีม คุณแม่ปรารถนาตาดีบ้านสงเปื่อยนะอาจจะมีมาเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างไรก็ คอยฟังข่าวนะหลัง เหลืออีก สองสาม วันนะครับผมก็ขอพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มาส่งข่าวนะมาส่งข่าวให้ทราบซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการสุดท้ายนี้ขอกราบนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศิลโชโต พระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามญาติธรรมทุกท่านทุกคน พุทธสมาคมโดยกระผมพ่อสันติโมคขมูลขอกล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีครับ